สวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้องุ่นกับอุ้มสิพาพี่น้องไปทุ่งไร่ทุ่งนา ไปเบิ่งวิถีชีวิตของคนเลี้ยงควายงาม ว่าเป็นที่น่าสนใจส่ำใดเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งควายควายงามเด้ออยู่ฟาร์ม เจ บี ควายใหญ่พี่น้องเฮาสิไปเบิ่งกันว่าเพิ่นมีควายเท่าใดมีควายหลายปานใดงามปานใดเด้อพี่น้อง
ระวังควายอะไรเด้อ
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ฟาร์มควายงามแล้วเด้อจ้า
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้ มื้อนี้มาเฮ็ดหยัง
มาเบิ่งควายงาม
มาเบิ่งควาย
จับได้บ่นี่แหละ
ศีรษะ
ตอนนี้เราก็ได้พ้อกับเจ้าของฟาร์มแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังสิพาเราย่างรอบเบิ่งในฟาร์มของเพิ่นเด้อพี่น้องว่ามันมีอิหยังแหน่ ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มต้นเฮ็ด อาจจะยังบ่ดูสวยงามปานใดเด้อพี่น้อง
เจอน้ำเลยได้ล่ะ แม่
น้องภู
แม่
ลองครับคน แบบแม่
เนี่ย ขายแม่นไปแล้วส่งลูกมันไว้ ปีหนึ่ง
ลูกผู้ใดตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกอ่า สายเพชรอุดรตัวนี้ โอ้มีสายเพชรนี่ ไอ้พอดีได้มาจากเมียค่ำสกลนคร อันนี้เป็นลูกพ่อโบ โบก็เป็นควายอุทัย
แต่ควายอุทัยบ่
อันนี้ก็ปีหนึ่ง
เอ้าคือย้านกล้อง
นั่นก็
ย่านป้องว่าง
บ่อยากดังบ่
อันนี้เทอร์โบ
โอ้แม่หยังเนี่ย
อันนี้ลูกเทอร์โบอันนี้แม่นั้นไอ้ผสมเอกท้องเอกมงคล นั่นเอกมงคลพี่กุศลอุดรน่ะ
โอ้งามเลย
มันขามัน
อืม
เอ๋มงคล
ขาใหญ่
นี่ขาใหญ่
แม่นอันเอกมงคลเอกมงคลก็เป็นน้องเมื่อพันล้าน
ไปอุทัย
แม่น แต่ก็น่าจะยัง เขาแจกเขา เขากลม
ย้านกล้อง
เจ้าซันกำลังงาม
ศีรษะ
มามา นับเงิน
นับเงิน
นับเงินเป็นหลางเงินอุทัย เป็นลูกเทอร์โบ
อืม
เทอร์โบเป็นลูก
อืมขามัน
เทอร์โบเป็นลูกอ่า
ขามันใหญ่ใหญ่
เป็นลูกแม่เลิฟ เทอร์โบเป็นลูกแม่เลิฟแม่เลิฟเป็นลูกดาวเหนือมีสายอีสานอยู่นำ พอเทอร์โบนี่เป็นลูกโชกุน
เขาสวนเข้าให้มาเลยบ่
แม่น โชกุนนี่เป็น เป็นลูกสุดหล่อสุดหล่อนี่เป็นพ่อคือในสายโชกุนสายสุดหล่อนี่สิมีใบยก
ครับ
มี ควายฮักกะอันควายฮักกะอัน สิเข้าสามปี สามปีกว่า
งามอยู่
แต่ว่า
ควายอยู่ฟาร์มอาจสิยังบ่โตใหญ่โตงามปานใด เพราะว่าเพิ่นพึ่งเริ่มเฮ็ดเด้อพี่น้อง แต่รับรองว่ามารอบหน้าเราสิได้เห็นควายตัวใหญ่ใหญ่งามงามแน่นอนจ้า
สำหรับมื้อนี้ก็เบิ่งควายเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง มื้อหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย